ไหนอะไรเหรอ
ไหนขอดูงูกายสิทธิ์หน่อยดิ
ไหน
ไหนอะ
นี่เหรอไหน
นี่เหรองูกายสิทธิ์ที่ว่าเห็น
อันไหนหัวงูเนี่ย
โม้อะไรให้พี่แชมป์ฟังต้องตามออกมาดูเลยเนี่ย
ฮะ
ไหนงูกายสิทธิ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละคืออะไรอ่ะ
ใช่ปะเนี่ยงูอะไรอะ
ไม่น่าใช่นะ
อ่ะยังไง
งูกายสิทธิ์อะไรของเขาอ่ะ
งูกายสิทธิ์อะไร
อันนี้เขาเขียนอันนี้เขาเขียนว่างูเหลือมปากเป็ด
งูเหลือม
เออเป็นของหายาก
เอามาตัวแค่นี้เองอ่ะ
ใครเคยเห็นมั่ง
เนี่ยตัวเนี้ยเหรอ
อันนี้ดูแล้วไม่ใช่อันนี้
ทำไมอะ
อันนี้น่าจะเป็น งูก้นขบ
อ๋อ
ใครใครเคยเห็นงูงูเหลือมปากเป็ดมั่งเออ
อ๋อเหรอ
งูเหลือมปากเป็ด
เขาว่าเป็นสัตว์
เฮ้ยอันนี้หัวป่ะหรืออะไรเนี่ย
สัตว์กายอะไรนะกายกายสัตว์กายสิทธิ์ไม่เน่าไม่เปื่อยไอเราก็ดีใจมันไม่เน่าไม่
กายสิทธิ์กายกาย
ทำไม
เปื่อยเก็บมากลางทาง
อ๋อเจอมา โอ้ดีใจใหญ่มาค้นหาคิดว่าเป็นงูเหลือมปากเป็ด
นี่ขึ้นขึ้นขึ้นจอยเขาดูดิว่ามันมีจริงนะเนี่ยงูเนี่ย
อือฮึ
ซากมันจะเป็นอย่างเงี้ยงูเหลือมปากเป็ดเวลาเขาเขาตาย
อ๋องูเหลือมปากเป็ดใช่ไหม
อืมแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
คิดว่าเป็นอย่างนี้
อันนี้มันเป็น <laughs> งูก้นขบแน่ๆอันนี้อันนี้ก็กายสิทธิ์นะ
อ่าฮะคือเน่าเหรอ
ตาย ตายผิดผิดธรรมชาติ
ก็คือไม่น่าไม่เปื่อย
ไม่รู้ มันมันกินอะไรเข้าไปเนี่ยจากที่วิเคราะห์ใหม่เนี่ย
นี่กายสิทธิ์
อะไรเนี่ย
เห็นไหม
กายศาสตร์ว่ะเนี่ย
กายศาสตร์
เฮ้ยมัน
ทำไม
มันไม่เน่าจริงนะมันแต่มันกินอะไรเข้าไปเนี่ย
นี่หัวมันเหรอ
นี่หัว
ขอลุ้นหางเอ้ยหางเป็นไง
นี่ก้น
แล้วตกลงนี่คือตัวอะไรนะ
อันนี้ก้นขบอ่ะ
งูก้นขบครับไม่ใช่ง
งูเลย อืมูมีกลิ่นนะเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ได้กลิ่นไหม
งูปากเป็ดนะ
ดีใจพ่อหลงดีใจนึกว่าเจองูกายสิทธิ์หยิบ
หยิบกลับมาเลยเหรอ
งูงูปากเป็ดงูปากเป็ด
กลับมาจากกลางทาง คิดว่าแบบนั้น
เอานึกว่างูปักเป็ด
งูงูเหลือมปากเป็ด
อื
อืมไม่ใช่
ม แล้วสรุปไม่ไม่ให้ดูอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยไหนไหนไหนขอดูขอดูข้างล่างหน่อยได้ปะ
จะให้ดูว่ามันกินอะไรกันนี้
แชมป์งง
อยากอยาก
จะเอาไปขึ้นใส่พานอยู่แล้ว
อยากเห็นข้างล่าง
พาน
อะ ไหน อ๋อ
นี่นี่นี่
ทำไมเป็นร่องนั้นน่ะ
แชมป์ลองดึงออกมาเลยนะ
อืม
คืออะไรอ่ะมันมันจะขาดปะ
มันกินอะไรเข้าไป มันกินอะไรติดคอตายแน่เลย
อ้าวขาด
เอา
อุ้ย
มันจิ้งจกอ่ะมันเหมือนหางจิ้งจกนะไม่รู้
แห้งอ่ะ
ไหนมันกินอะไรวะ
นี่ให้เลขปะเนี่ยฮะขดมาแชร์
โอ้โห
ทีแรกจะไปซื้อ
เฮ้ยแตด
ซื้อลอตเตอรี่ทั้งเหมาทั้งหมดแผงอยู่แล้ว
โอ้โห
นึกว่างู
งูศักดิ์สิทธิ์
ไอ้นี่งูปักเป็ด
งูงูเหลือม
งูหรือปักเป็ด
เหลือเป็ดทำไมอ่ะถ้าเจอแล้วจะเป็นไง
ปากเป็ด เขาบอกว่าจะได้โชคถ้าเกิดเขาจะมาให้ให้เองให้เห็นเอง
อ๋อจะให้ดวง ให้ดวงให้โชคอ๋อ
เราไปศึกษากันดูนะลองไปพิมพ์ดูงูเหลือมปากเป็ดแต่มันจะคล้ายๆงูดิน
ไม่
อ่าฮะ
ข้างล่างเป็นร่องอ่ะ
แต่มันจะเล็กกว่างูดิน เฮ้ยแต่นี่มันไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับนี่นี่ของแท้นะเนี่ย
เอออันนี้ก็ไม่น่าไม่เปื่อยจริง
นี่นี่
เหยียบนี่กรอบเละแน่ดูแล้ว
เลยเอามาเอามานึกว่างูงูเหลือมปากเป็ด
มันแห้งจริงอ่ะ ไม่ใช่คราบมันใช่ป่ะ
เฮ้ยนี่ตัวมันเลยเนี่ยมันแห้งจน
โอ้โหเคาะแบบ
ในมันไม่มีแล้วนะเนี่ยมันมีแต่หนังนะเนี่ย เฮ้ยแต่เหมือนจะมีจะมีใบหวยเนี่ย มีเป็นเลขเนี่ยเลขแปดเนี่ย
คิดไปเองไงนะคิดเยอะๆอีกแล้ว
แปดห้า
แปดห้าเอาละแปดห้าเอาละเอาละ
เอา เอาเงี้ย
สองพันงวดนี้ดูแลวงูไม้ขนาดเนี้ยสองพันแน่
อยู่อะ
เนี่ยไม่แปดได้ไง
เออ
ทำเองทั้งนั้น
<laughs> ทำเองนะ
ไม่แปดได้ไงดูเนี่ยเนี่ยแปดเนี่ย
มันไม่ได้เมื่อกี้มันไม่ได้บีบขนาดนั้น
หัว หัวก็ห้านี่ก็แปด
เออเออ เอาไป
โอเค อ่า
แปดห้าหก
ช่วยพิจวิจวิจใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
แต่เอาอ่ะ
คลิปนี้นะ <laughs> อย่าเอาไปเชื่อพ่อนะ
ก็เพิ่งจะรู้นะว่ามันมีงูเหลือมปากเป็ดด้วย อ่ะปกติก็เจอแต่งูเหลือมที่มากินลูกไก่พ่อหลังบ้านอ่ะ
แม่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน นี่ถ้าพ่อไม่เจอแล้วก็ไม่ไปค้นหาก็ไม่รู้หรอกว่า
มันมีงูเหลือมปากเป็ด
มันมีงูที่เป็นงูศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ่ะ มีอะไรอีกอะ
แต่มันมีจริงนะงูเหลือมปากเป็ดเนี่ยเราต้องไปค้นหาให้ได้
เอาละเอาละเดี๋ยวคืนนี้พ่อมาได้กลับ
ต่อไป
ต้องไปขุดดูให้ได้
บ้านแน่
แม่คงต้องเข้าบ้านก่อนแล้วแหละ
เฮ้ยเนี่ยดูดิ
ฮะ ยังไม่เลิกเนาะ
ถ้าเจอแล้วบอกกันหน่อยนะ
ถ้าเจอแล้วบอก
ถ้าใครมี
อืม
แล้วใครมีใช่ไหมบ้านใครมี
เพื่อนพี่แชมป์ไม่มี บอกเลย
ทำไมพ่อจะระวังหิ้งเหรอ
จะมาขอหวย
อ๋อจะมาขอหวย แล้วอันนี้ตัวนี้เอาไงเนี่ยพ่อเนี่ย
งั้นเดี๋ยวแม่ไปก่อนดีกว่านะ
อ่า มันหอ
เฮ้ยไม่
แม่แม่ต้องไปกับข้าว
มมากเลยนะ
เขาไม่เอาใส่พานเหรอในห้องเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่อ่ะ ไปดีกว่า
มันแห้งมากเลยนะพ่อ
อย่าไปใส่พานนะ
คุณพ่ออะไรของคุณพ่อ
เขาบอกให้
เพอเจออีกอะ
ถ้าเจอแล้ว คนร้ายเขาบอกถ้าเจอแล้วเอาแบงค์ห้าร้อยสัก
แบงค์ห้าร้อยต้องไปห้าร้อยด้วย
เออเออจริงๆเนี่ยเขาเขียนว่าถ้าเจอ ให้เอาแบงค์ห้าร้อยช้อนขึ้น ไหนมาลองดิ
ไอ้จะว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยหยิบตังค์แล้ว
แหมตลกแล้ว หลอกขอตั้งแงะโว้ยอะไรเนี่ยพอเหอะพอเหอะไม่ไหวแล้วจริง
เฮ้ยจริงๆมันเอาแบงค์ห้าร้อย ไม่ให้จริงอ่ะ
ไม่เอา
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องมาขอแบ่งนะ
โอ้ยถ้าถ้าเสียตังค์ไม่ต้องมาเรียกนะค่าหัวก็เหยอ่ะ
มาที่ห้าร้อย
ห้าร้อยเลย
จะไปซื้อลอตเตอรี่
ทำไม
น่าจะซื้อแปดสาม
โอ้ย
ในรางวัลที่หนึ่งแล้วแปดสามงวดวันที่แปดสามแล้วสิบใบมาเร็วจะไป
ไม่มีห้าร้อยอะไรแชมป์จัดการหน่อยดิ
โอ้ยไม่
ซื้อ
แปดเปิดอะไรแล้ว
เกี่ยว
เออซื้อ
เอา
โอ้
ได้แปดสาม
นี่อะไร
ห่อห่อใส่ถุงเลย
โอ้โหเอาจริงนะเนี่ย
แปดสามจริงๆดูดิ
โอ้โห
โอ้โหยังไม่จบเลยเนี่ย โอ
แปด้
ย
เนี่ยเลขสามเห็นไหม
เอาไปกันใหญ่แล้วนี่ใครดูคลิปนี้อย่างงมงายนะทุกคนนะ
อืม
สิบหกกันยาหกสี่
ให้พ่อคิดเป็นคนเดียวเยอะๆเยอะๆนะ
อ่ะฮะ เอ้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
มัน เป็นแบบจินตนาการมัน
จินตนาการ
เราเข้าไปสู่จุดนั้นไม่ได้ครับทุกคนพ่อเขาลึกซึ้งมากครับเอาแม่พ่อเขาซื้อองุ่นมาฝากแม่ อันนี้
หืม
องุ่น
องุ่น
อ่า
อารมณ์ไหนซื้อองุ่นมาฝาก
นี่แล้วพ่อเขาก็อ่ะนี่ซื้อมาฝากด้วยเนี่ย
ฮะ
นี่ไง
เอาจริงดิ
เนี่ยอะไร
กี่ใบ
เนี่ยไม่รู้อ่ะเนี่ยพ่อเขาซื้อมาฝาก
ซื้ออะไรมาเนี่ย แปดสาม แปดสาม เฮ้ย เฮ้ย โหลหนึ่ง แล้วทำไมไม่ถูกขึ้นมา
ก็ก็ฉันก็แล้วแต่แม่พิจารณาเลยฉันก็ไม่เกี่ยวว่าฉันฉันไปแล้วนะอ่า
อะไรกันวะพวกนี้